สวัสดีครับ สวัสดีเสาร์วันพุธนะครับที่ 14 ครับ 14 เดือนกรกฎาคมนะครับเนาะ เสาร์มื้อนี้ครับผมก็เข้ามาสวนครับสวนผสมผสาน1ไร่นี่ครับการเดือนนี้ผมสิมาอัปเดตครับว่า เข้าหน้าฝนแล้วครับสวนผมมีหยังแน่ครับอากาศมื้อนี้ก็เป็นครึ้มๆครับ พายุเข้าครับช่วงนี้ครับก็ บ่เห็นแดดเห็นตะวันแล้วครับสวนก็สิรกจักหน่อยนึงนะครับเนาะแต่ว่ามาเบิ่งครับว่าสวนมื้อนี้ครับช่วงนี้ครับมีหยังแน่ไปเบิ่งกันครับ มากะนี่ครับเป็นผักหวานครับเป็นผักหวานบ้านเอ้ยประมาณครับผักหวานป่าครับนี่ครับเอามาปลูกไว้ครับนี่ข้างหน้ากำลังงามเลยครับพี่น้องเบิ่งดูครับให้เบิ่งยอดครับ ให้เบิ่งยอดอ่อนมันครับนี่ครับเบิ่งดูครับนี่ ยอดอ่อน อันนี้ก็สิเป็นแก้วมังกรนะครับนี่ครับปลูกนำเสาฮั้วครับนี่ครับใส่พื้นที่ให้มันเป็นประโยชน์ครับ ใส่พื้นที่บ่ให้มันว่างครับนี่ครับเบิ่งดูปลูกประมาณเดือนเมษายนนะครับปลูกช่วงเข้าฤดูฝนใหม่ๆครับพฤษภาเบิ่งดูครับพี่น้อง อันมันงามครับมันงามมันขึ้นยอดนะครับนี่ครับนี่ครับอันนี้ก็คือ เฮาเอาล้อยางมอไซค์ครับเก่าๆนี่ครับมามัดไว้ครับให้มันขึ้นครับ เพราะว่าควบคุมพื้นที่ครับบ่ให้มันแตกบ่ให้มันกระจายครับนี่ครับพอมันขึ้นพ้นแล้วครับมันก็สิแตกกอแตกหน่อครับ อันนี้ก็สิเป็นมะหวานเลยครับปลูกหุ่นเดียวกันนะครับพี่น้องมาดูครับ อันต้นใหญ่ก็ใหญ่นะครับต้นบ่ใหญ่มันก็บ่ใหญ่ครับมันก็บ่งามครับมันก็แล้วแต่ สภาพแวดล้อมของมันครับนี่ครับปลูกพร้อมกันเบิ่งดูครับพี่น้องต้นนี้ใหญ่แล้วครับ นี่ก็ไปเบิ่งครับแก้วมังกรครับนี่ครับก็เก็บไปช่วงหนึงแล้วครับ ได้หลายโลอยู่ครับหมากสุกครับนี่ครับ นี่ครับพอมันขึ้นมาฮอดยางนี่ครับยางในรถนี่ครับยางมอไซค์นี่ครับมันก็สิแตกเป็นวงครับแตกเป็นกอขึ้นมาครับให้เบิ่งยอดดอกมันครับนี่ครับพี่น้องนี่ อันนี้หุ่น2เลยครับหุ่นที่2แล้วครับหุ่นแรกเขาเก็บไปแล้วครับนี่ครับ แก้วมังกรครับ แก้วมังกรอันนี้เนื้อสีขาวนะครับนี่ครับเนื้อสีขาวครับ งามดีครับ อันนี้ก็เป็นผักหวานนะครับผักหวานป่าครับที่ปลูกไว้ครับมึงดูครับพี่น้องสูงแล้วครับสูงที่ถ่วมแก้วมังกรแล้วครับนี่ครับมึงดูครับ นี่ครับหน้าฝนก็หายอดนะครับพี่น้อง หน้าฝนก็มียอดด้วยกันครับนี่ครับนี่ มีหลายต้นอยู่ครับเมื่อประมาณเกือบ100ต้นครับนี่คือกันครับ เพราะว่าจริงๆสวนนี่เขาตั้งใจสิเฮ็ดสวนผักหวานป่าครับ ให้เป็นสวนผักหวานป่าเลยครับนี่ครับ ผักหวานมื้อนี้ใส่เม็ดปลูกเลยครับเอาเม็ดมาเพาะปลูกครับ ซื้อในมาล่ะครับเพาะใส่ถุงครับเพราะว่ามันเป็นเบี้ยแล้วก็ เอามาปลูกช่วงหน้าฝนนี่ครับประมาณเดือนสิงหากันยานี่ครับนี่ครับบริเวณนี้สิเป็นผักหวานหลายครับนี่ครับต้นมื้อนี้ครับที่กันนี่ครับ สังเกตเบิ่งครับพี่น้องผมสิปลูก ใกล้ๆกับพวกต้นไม้นะครับต้นไม้ใหญ่ครับเนี่ยนี่ครับต้นแดงนี่ครับนี่ต้นแดงเกิดเองครับต้นแดง นี่ครับผมดูครับสมมุตินี่ครับ งามครับพี่น้อง ยอดก็มีอยู่ครับแต่ว่า แม่เราก็สิเก็บไปกินเรื่อยๆครับก็เลยบ่เห็น ยอดมันได้ครับ นี่ครับบักเขียบครับพี่น้อง บักเขียบคือเป็นพี่เลี้ยงหลักๆ ของสวนผมครับผมปลูกสิบักเขียบเต็มให้เลยครับ เป็นพี่เลี้ยงผักหวานครับ มาให้เบิ่งต้นที่มันงามครับมึงดูครับพี่น้องนี่มึงดูครับนี่ ก็ได้เก็บเลยครับได้เก็บกินเก็บขายแล้วครับพี่น้อง ครับเก็บกินเก็บขายแล้ว ส่วนที่ท่านได้ใหญ่ก็มีเลยครับนี่ครับเบิ่งดูครับนี่ท่านได้ใหญ่นี่ครับท่านได้ใหญ่ เห็นเบิ่งหญ้าครับพี่น้องเสียหญ้าตลอดเลยครับนี่ ส่งสีแปลนจักหน่อยนึงครับเพราะว่าเพิ่งเสียหญ้าครับเดี๋ยวก็เกิดอีกครับเพราะว่าหน้าฝน หญ้าขึ้นไวครับ ต้นบ่ใหญ่กับบ่ใหญ่ครับท่านได้ใหญ่กับซ้ำนี่ครับ <coughs> จะรอลุ้นครับว่ามันสิ สูงสิใหญ่ให้บ่ครับ ซุ่มตายก็มีครับให้เบิ่งสิหาว่าเบิ่งแต่ต้นงามๆครับต้นมันตายจังซี่ครับ คือมัน บ่สมบูรณ์ครับพี่เลี้ยงมันบ่มีครับมันบ่อยู่ใกล้ต้นไม้ครับ อันนี้ก็สิเป็นต้นแค่เลยครับปลูกปีกายนี่ครับ เอาพี่เลี้ยงเป็นต้นแค่มาปลูกครับนี่ครับอยู่ใต้เงามันก็สิเป็นผักหวานด้วยกันครับ ก็ท่านได้ใหญ่ครับพี่น้องท่านได้ใหญ่ มีหุ่นใหญ่หุ่นน้อยครับจังซี่ครับหุ่นครับหุ่นเพิ่งปลูกปีกายนี่ครับนี่ครับนี่ครับ ท่านได้ใหญ่ครับท่านได้ใหญ่ จังซี่ครับ นี่ครับ <coughs> มันเป็นกระโดงครับนี่ครับสมมุติว่ากิ่งมันบ่ตั้งขึ้นนี่ครับมันสิแตกกิ่งมาใหม่นี่ครับอยู่ครับอยู่ข้างต้นมันนี่ครับเบิ่งดูครับนี่ ขึ้นมาใหม่ก็ดีครับเพราะว่ามันจะได้เป็นพุ่มครับมันจะบ่ได้เป็นต้นสูงขึ้นไปครับ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็สิลงปลูกอีกครับเพราะว่าเพาะใบประมาณเกือบ200กว่าเม็ดครับอยู่บ้านครับ ซึ่งมื้อนี้ก็บ่โอเคครับบ่งามครับนี่ครับให้เบิ่งครับนี่ อันนี้เป็นบักเขียบเบิ่งดูครับพี่น้องนี่ครับปลูก เป็นพี่เลี้ยงน้ำกันนี่ครับให้เบิ่งครับเป็นบักเขียบครับนี่ อันนี้ก็สิเป็นผักหวานครับพี่น้องผักหวาน ครับกำลังแทงยอดครับ ก็ บักเขียบจริงๆก็คือเขาต้องเอาออกครับเขาบ่ต้องเสียดายครับพี่น้องแต่ว่าเขาสิปลูกผักหวานครับเขาต้องเลือกเอาผักหวานครับ จะให้มันเกิดพร้อมกันใหญ่พร้อมกันครับมันสิบ่งามครับ มันต้นนี้มันใหญ่แล้วครับเขาก็บ่ต้องจำเป็นที่ต้องให้ต้นสูงแล้วครับสำหรับพี่เลี้ยงครับ พยายาม เด็ดกิ่งออกครับ อันนี้ก็สิเป็นกล้วยครับพี่น้องมาดูครับโอ้ย มันกล้วยครับมันหวีกล้วยมาดูครับนี่ พร้อมสิตัดเครือบ่มแล้วครับนี่ครับนี่พร้อมสิตัดแล้วครับ ก็คิดว่าประมาณอาทิตย์หน้าครับนี่ครับปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วยอันนี้ก็เป็นผักหวานนี่ครับนี่ครับผักหวานนี่กันครับ เบิ่งออกว่าครับพี่น้อง <laughs> พี่เลี้ยงมันจะเป็นบักเขียบนะครับเดี๋ยวต้องเอาออกนี่ครับต้องเอาออก นี่ก็จะเป็นกล้วยครับ ก็พยายามปลูกหลายๆอย่างครับนี่เบิ่งพี่น้อง ตัวนี้กำลังสิใหญ่แล้วครับนี่กำลังเติบโตแล้วครับนี่ครับ หลังจากที่เขาให้ขี้ไก่ครับให้ขี้ไก่ เป็นอย่างมันงามมาดีครับเพราะว่าอยู่ข้างๆกันนี่ครับมันจะมีต้นแบบ มะขามเทศครับครับมะขามแปรครับ ปลูกคู่กันครับหากมันก็สิ หากินน้ำกันครับมันกันไล่สีงามครับ กล้วยนี่ครับนี่ครับคิดว่าสิตัด ไปบ่มขายช่วงเข้าพรรษานี่ครับประมาณเดือนอาทิตย์หน้านี่ครับ กล้วย ปลูกหลายอยู่ครับนี่ครับปลูกหลายปลูกกล้วย ปลูกผักหวานครับปลูกบะเขียบ ก็ ปลูกหลายอย่างครับอันนี้ครับกำลังงามครับผม สนาต้นผักหวานครับ ถ้าต่อไปนี่ครับหลังจากเข้าปลูกผักหวานแล้วหมองนี้ครับพื้นที่ว่างครับจริงๆหมองนี้สิปลูกผักกาดผักหอมครับปลูกบักทั่วครับแต่ว่า ช่วงนี้ครับลองดูครับพี่น้องบักข้าวโพดครับ งามคักอีหลีเลยครับลองดูครับ ข้าวโพดนี่ก็เก็บในไว้ครับเขาปลูกแล้วเขาเก็บในแล้วบ่ต้องซื้อตลอดปีครับ ก็ปลูกทีเดียวแล้วก็เก็บในมันไว้มาปลูกอีกต่อไปครับ มีข้าวโพดหวานสีเหลืองครับสีเหลืองแล้วก็ ข้าวโพด ข้าวเหนียวครับข้าวโพดข้าวเหนียวสี มันจะเป็นสีผสมไหมครับสีม่วงครับสีขาวน้ำกันมึงดูครับฝักใหญ่ๆครับมึงดูครับ งามครับมึงดูครับบ่ได้แถบสีบ่ใส่ปุ๋ยเลยครับเพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินเฮาปลูกผักเก่าครับมันก็เลยมีพวกขี้ไก่หยังหลงเหลือครับนี่ครับก็บ่จำเป็นครับมึงดูครับพี่น้องนี่ เบิ่งครับ อันนี้ก็สิเป็นบักเขือครับ บักเขือขาวบักเขือล่านี่แหละครับบักเขือสุปานเฮานี่ครับนี่ครับ นี่ก็กระเพาะครับเพาะในมันครับเอาในมันมาเพาะแล้วก็เอาเบียร์มาปลูกครับพี่น้องนี่ กำลังงามเลยครับมึงดูเห็นว่าครับนี่ครับ ปลูกแซมกับผักข้าวโพดนี่ครับ เดี๋ยวมันได้ว่างๆครับก็สิเอาขี้ไก่มาอ้อยครับ เอาฝุ่นขี้ไก่มาอ้อยใส่มันครับ มีประมาณเกือบ30ต้นครับที่นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็นข้างบักทั่วครับพี่น้องเบิ่งเนื้อบักทั่ว แต่ว่าบักทั่วนี่เป็นบักทั่วปีนะครับ รู้จักบักทั่วปีป่ะครับพี่น้อง บักทั่วปีก็คือเขาปลูกช่วงหน้าฝนนี่ครับแต่ว่า ประมาณ5 เดือน4 เดือนครับมันยังค่อยสิออกฟักครับมันค่อยสิออกหมากครับก็เอิ้นบักทั่วปีครับช่วงเฮาเกี่ยวข้าวพุ่นครับ เฮายังค่อยสิได้กินหมากมันครับนี่ครับก็เฮ็ดข้างไปครับนี่ครับ กำลังแทงยอดแล้วครับกำลังขึ้นข้างแล้วครับ อีกโดนครับประมาณเดือนธันวาครับพฤศจิกาธันวาครับยังค่อยสิได้กินครับนี่ครับก็บ่เป็นหยังครับปลูกไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าฝั่งนี้ครับพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบักทั่วข้างครับบักทั่วธรรมดาเฮาเด้ครับบักทั่วข้างธรรมดาเฮาปลูกไว้นี่ครับ ก็ประมาณ2 เดือนก็ให้ผลแล้วครับนี่ครับ ขึ้นข้างแล้วครับบักทั่ว ช่วงนี้ก็หน้าฝนครับแทบจะบ่ต้องรดน้ำเลยครับน้ำฝนจากธรรมชาติเลยครับ บำรุงมันครับ ก็แค่ฉีดยาป้องกันเพลี้ยครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แน่ครับนี่ครับมันนี่ครับ ส่วนผมสมัครสิปลอดสารนี่ครับสิครับสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหยังเลยครับนี่ครับขี้ไก่นี่ครับ เป็นยาบำรุงครับฉีด เคมีก็นอกจากว่ามันเป็นเพลี้ยครับมันเป็นเพลี้ย อันนี้ก็สิเป็นต้นมะฮุ่งครับปลูกไว้ครับนี่ครับ ปลูกฝนปลูกผักหน้าฝนมันสิบ่ค่อยงามครับพี่น้องเบิ่งดูครับเบิ่งไปให้เบิ่งผักหอมครับ ต้นหอมนะครับ ดูแลดีนะครับทั้งให้ปุ๋ยทั้งรดน้ำครับก็บ่งามครับ เพราะว่าจริงๆบ่แน่ใจครับมันน่าสิขึ้นกับอากาศครับสภาพ ความชื้นแน่ครับมันบ่งามครับพี่น้องนี่ก็ โอเคครับถึงว่างามมันก็ เราก็ได้กินครับเราก็ได้กิน อันนี้ก็สิเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นครับพี่น้องครับ ออกนอกฤดูครับเป็นมะม่วงออกนอกฤดูครับก็ บ่ค่อยติดดอกครับบ่ค่อยติดหมากหลายครับแต่ว่าก็โอเคครับ ก็ถือว่าได้กินอยู่ครับได้กินได้หยังอยู่นี่ครับให้เบิ่งดอกครับ ให้เบิ่งดอกมันครับนี่ครับ มาลุ้นครับมาลุ้นเบิ่งว่า เฮาสิได้ กินหมากมันบ่ครับช่วงหน้าฝนนี่ครับ ก็บ่น้อยบ่หลายครับเป็นดอกดีอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยติดหน่วยครับบ่แม่นฤดูมันครับ บ่แม่นฤดูมัน แดนนี้ครับผมสิปลูก ยางนาครับพี่น้องให้เบิ่งครับ มาเบิ่งยางนาแล้วกันครับเบิ่งดูพี่น้อง อายุประมาณ3ปี4ปีนี่ครับ3ปีที่เขา4ปีเบิ่งดูครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังสูงเลยครับประมาณ 5-6 เมตรครับสูงประมาณ5-6 เมตรนี่ครับ ดูครับ เป็นยังปลูกยางนาวะดีครับ <laughs> ผมอยากกินเห็ดครับผมอยากให้มันเห็ดเกิดอยู่ใต้ต้นยางนาหมู่นี้ครับอยากให้มันเกิดครับ ก็เคยเอาเห็ดเอาเสือมันมาลาดอยู่ครับแต่ว่า ยังทันได้เกิดครับพี่น้องก็คิดว่า อนาคตบ่โดนครับบ่โดนครับเห็ดก็สิเกิดครับเกิดอยู่ครับเห็ดครับแต่ว่าเป็นเห็ดไตเบื่อครับ <laughs> เห็ดกินบ่ได้เบิ่งดูครับพี่น้องครับดูครับ เบิ่งเห็ดครับ เห็ดกินบ่ได้ครับเกิดดีอยู่ครับ ก็มาลุ้นกันครับว่ามันสิเกิดบ่ มีหลายต้นอยู่ครับนี่ประมาณเกือบ20ต้นครับปลูกเป็นแดนนะครับพี่น้องปลูกเป็นแดนกับเพิ่นครับ บักเขียบก็ได้กินได้ครับพี่น้องบักเขียบก็ได้กินได้ขายหมดแล้วครับบักเขียบนี่ครับ แต่ว่าช่วงนี้ก่อนหน้านี้มันแรงครับ พอมันแรงแล้ว เพียลงครับเพียมันลงครับนี่มาเห็นเมืองบ่ฮู้ครับพี่น้องสะออนมาครับ ฮู้ แต่มันอยู่ครับบ่ฮู้ก็ได้ดกครับ เก็บกินเก็บขายครับ เหลือกินเท่ากับขายครับพี่น้องนี่ กับโพดเรียนครับพวกนี้ครับกำลังจะเป็นฟักเลยครับ งามครับ แทบสิบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับนี่เกิดเอง งามเองครับไอ้บ่มันเกิดเองครับพี่น้องเฮาปลูกนี่แหละครับ แต่ว่าเฮาแทบสิบ่ได้ดูแลมันเลยครับ เบิ่งแบบทั่วปีครับนี่ครับทั่วปี ขึ้นค่าแล้วครับ แต่ว่ารอโดนครับพุ่นละ เกี่ยวเข่าพุ่นละครับนี่ภาษีนั่น นี่ให้เบิ่งครับพี่น้องให้เบิ่งผักหวานป่าอีกต้นนึงครับ พี่เลี้ยงมันก็คือต้นบักเขียบเลยครับนี่ครับพี่เลี้ยง เพราะบักเขียบใหญ่เฮาก็ตัดถิ่มครับบ่ต้องเสียดายครับ แล้วก็ ให้ผักหวานเฮาใหญ่ขึ้นมาแทนครับนี่ครับ ผักหวานครับ อันนี้ก็ต้นหนึ่งครับ ผักหวานครับ สิพยายามปลูกให้มันเต็มพื้นที่เลยครับ อันนี้ก็สิเป็นแปลงผักครับปลูกผักชีครับนี่ครับ ปลูกผักหอมผักชีครับ ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเกิดได้บ่ อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยบักอื้อครับเบี้ยฟักทองครับมันจะปลูกครับ นี่ให้เบิ่งครับพี่น้องนี่ครับหญ้านี่ครับคันเฮาบ่เสียออกครับเบิ่งดูครับรกบ่ครับ อันนี้คือเฮาเสียออกครับนี่เฮาเสียออก กับ ยากอยู่ครับก็ ถือว่ายากเติบอยู่ที่เอาหญ้าครับเพราะว่ามันรกครับมึงดูพี่น้องคันบ่เสียออกมันก็บ่ได้ครับ เฮาก็ เอาเวลาว่างเฮานะครับมื้อใด เฮาว่างครับเฮามีเวลาเฮาก็มาเอาออกครับ ปลูกผักแซมครับปลูกผักปลูกหยัง อันนี้ก็สิเป็นบักฮุ่งเพื่อนครับนี่ครับพี่น้องเบิ่งเป็นบักฮุ่งครับ ดกคักอีหลีเลยครับบักฮุ่งก็ได้เบิ่งดูเห็นบ่ครับพี่น้อง อาจสิมืดจักหน่อยหนึงครับ เบิ่งดูครับ หกคักอีหลีครับเดี๋ยว ต้องมาสางกอมันออกครับซุมื้อนี้ครับ ว่างๆก่อนครับอารมณ์ดีๆก่อน <laughs> งานหนักเติบอยู่ครับเพราะว่าเราบ่ได้ใส่เครื่องครับเราใส่จอบครับขุดเอาครับ เนี่ยครับเบิ่งให้เบิ่งครับปลูกผักหน้าฝนนี่ครับให้เบิ่งครับว่ามันเกิดยากอีหลีเลยครับพี่น้องมันบ่เป็นง่ายๆเด้ครับ มันตกดีมันชื้นอยู่ครับแต่ว่า มันบ่ได้ครับมันบ่ค่อยงามครับ ต้องใส่ใบไม้ใบเอ็นฟางมื้อนี้ครับมาคลุมครับ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดครับพี่น้องให้เบิ่งครับนี่ครับกำลังแตกครับ กำลังแตกในหน่อยๆนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ ครับ อันบ่จังซี่ครับมันบ่เกิดครับ เบิ่งครับนี่ครับกำลังสิเกิดมื้อนี้ครับ โอ้ยพี่น้องสะออนข้าวโพดด้วยครับมึงดูครับ กล้วยกำลังสิออกเครือนี่ครับเห็นบ่ครับนี่ ออกปีแล้วครับ อันนี้ก็สิเป็นบักแตงครับบักแตงไทยครับครับแตงไทย ให้เบิ่งดูมันครับพี่น้องดูครับนี่ แตงไทย นี่ครับนี่ครับนี่ เป็นหน่วยดีอยู่ครับนี่ครับนี่เป็นหน่วยดีครับ อันนี้ไม่ได้ปลูกนะครับพี่น้องมัน หน่วยเก่ามันเคยปลูกไว้ครับมันเน่าครับมันเน่ามันสุกมันเน่ามันก็เกิดเองครับมันเกิดเอง เกิดของมันเอง อันนี้ก็จะเป็นแปลงถั่วอีกแปลงหนึ่งครับนี่ครับไปให้เบิ่งครับพี่น้อง กำลังงามเลยครับ ถั่วฝักยาวครับธรรมดาครับบ่แม่นถั่วปีนะครับพี่น้องนี่ครับ ถั่วปีครับ เดี๋ยวอีกบ่โดนนี่ก็ต้อง มาเฮ็ดข้างให้มันแล้วครับนี่ครับ มาเฮ็ดข้างให้มันแล้ว งามดีครับนี่ครับ งามดีครับ ได้ขายดีครับผักถั่วก็ได้ ส่วนทั้งสี่ครับเราต้องดึงออกครับนี่ มันบ่สมบูรณ์ครับใบมันหยิกมันงอครับนี่เราต้องดึงออกเลยครับบ่ต้องเสียดายครับนี่ เอาไว้ก็มันก็สิไปแพร่ไปติดต้นอื่นครับ นี่ก็มีผักหวานเลยนะครับ แต่ว่าก็บ่งามครับพี่น้องมาดูครับนี่ผักหวานป่าครับปลูกไว้ครับปลูกหุ่นแรกเลยครับ แต่ว่า อันนี้มันเป็นหญ้าครับมันเป็นดงหญ้า บ่งามครับ มันทันได้งามครับเบิ่งหญ้าคาด้วยครับพี่น้องดูพุ่น ครับต้นหญ้าคาป่าหญ้าคาครับ เนี่ยครับเราต้องเอาออกสิครับนี่ครับ ต้องเอาหญ้าออกครับ เวลาเอาหญ้าคาออกเราต้องเอาหากออกนั่นนะครับมันค่อยสิ หมดแนวครับนี่ดับแนวครับนี่ เอาหญ้าออกนำครับเอาหากมันออกนำครับ ตะกี้หมองนี้ก็เป็นป่าหญ้าคานะครับหมองนี้ครับ แล้วก็คอยถางครับ คอยถางคอยขุดออกครับ บางสั่นก็เขาปลูกยังบ่ได้ครับปลูกก็ได้ก็บ่งามครับ เพราะหญ้ามันคุ้มครับ อันนี้ก็สิเป็นยางนาคือกันครับนี่ครับ ฝั่งนี้สิบ่ค่อยงามครับพี่น้องครับ ฝั่งนี้ดินบ่ค่อยดีมันก็สิบ่ค่อยงามแน่ครับมึงดูครับ อันนี้ก็สิเป็นบักถั่ว แปลงเก่าครับนี่ครับเฮาโลทิ่มแล้วครับ ก็สิเอานี่ครับเอาไม้ที่เหลือนี่ครับ เอามาเฮ็ดข้าง ซุ่มที่มันกำลังสินี่ครับกำลังสิแทงยอดขึ้นมานี่ครับต้องเอามาเฮ็ดข้างครับ ก็อีกคิดว่าบ่เกินปี2ปีครับสวนนี้ก็สิเต็มด้วยผักหวานครับ เต็มด้วยผักหวานครับต้องดูครับพี่น้องนี่ครับ นี่ก็ผักหวานด้วยกันครับผักหวานบ้านผักหวานป่านี่ครับ กิโลหนึ่งนี่300-400ได้ครับพี่น้องบ่แม่นถูกๆได้ครับ มึงบักฮุ้งดูครับพี่น้องดกดก ปลูกปีกายเลยครับต้นชั่วโมงนี้ครับมันใหญ่ดีครับ มาให้เบิ่งฟังนี่ครับ เฮ้ยไป หมามา หาขวดกินนั่นกินนี่ครับ ตัวนี้ตายแล้วครับเบิ่งดูพี่น้องตัวนี้ตาย บ่แน่ใจว่ามันเป็นหยังคือตายครับเสียดาย อันนี้ก็สิเป็นบักแตงกวาได้ครับพี่น้องนี่ครับแตงกวาครับนี่ครับ กำลังพรวนดินให้มันครับนี่ครับ แตงกวาก็ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งครับนี่ครับปลูกหลายหลุมอยู่ครับแต่ว่า บ่ค่อยเกิดปานใดครับเพราะว่าเราปลูกช่วงหน้าฝนพอดีครับ ดินมันแน่นครับดินมันแน่น พอดินแน่นมันก็เลยบ่ค่อยเกิดดีครับ ฝั่งนี้แม่แล้วก็สิเอาบักฮุ่งมาปลูกครับ เป็นสวนเป็นป่าบักฮุ่งเลยครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นส้มโอครับเป็นสวนส้มโอ ส้มโอบ้านแท่นนี่ครับ หวานแล้วก็ ขึ้นชื่อครับ บ้านแท่นชัยภูมินี่ครับส้มโอคันแถวอีสานนะครับให้แนะนำครับผู้ใดมาแถว ภูเขียวแถวหนองเรือเนี่ยครับ ส้มโอบ้านแท่นนี่ถือว่าดังแล้วก็ คุณภาพดีครับหวานครับ ก็เอากิ่งมาจากบ้านแท่นนี่ครับนี่ครับเอากิ่งมาจากบ้านแท่นมาปลูกไว้ครับ ก็มาลุ้นครับว่ามันสิ หวานคือเพิ่นปลูกบ่ครับ อันนี้ก็สิเป็นต้นมะม่วงเลยครับ แต่ว่ามีหน่วยสุกพี่น้อง ออกนอกฤดูครับเบิ่งดูครับเห็นเบิ่งมะม่วงครับ มะม่วงแก้วขมิ้นครับขมิ้น ครับ ต้นมะฮุ่งต้นมะละกอครับกำลังงามเลยครับนี่ครับ เอามาปลูกช่วงฝนตกใหม่ๆครับช่วงฝนตกใหม่ๆเข้าหน้าฝนครับกำลังสีงามครับ นี่ก็เป็นบักเขียบครับเป็นน้อยนาครับมาดูครับ ข้างหลังครับนี่ครับ ก็เขาปลูกเป็นพี่เลี้ยงไว้ครับปลูกเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าครับ คันผู้ใดสิปลูกผักหวานป่านะครับ สิ่งแรกที่ต้องเฮ็ดก็คือ หาต้นไม้มาปลูกเป็นพี่เลี้ยงให้มันก่อนครับ ก็อาจจะเป็น บักคำแป เป็นต้นบักเขียบก็ได้ครับ เพราะว่าปลูกแล้วค่อยเอาผักหวานมาลงครับ มันค่อยสิยั่งครับมันต้องอาศัยกันครับ อันนี้ก็สิเป็นหัวครับนี่ครับเป็นหัวแต่ว่าหัวเขาก็บ่ได้ให้เปล่าประโยชน์ครับเขาปลูกแก้วมังกรไว้ครับพี่น้องมาดูครับนี่ ให้ข้างๆมันก็สิปลูกมันครับมันบ่ปลูกคือเฮาครับ นี่ครับถั่วปีนะครับนี่ครับปลูกไว้ ให้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งดอกมันครับให้เบิ่งดอกแก้วมังกรเบิ่งดูครับนี่เบิ่งดูเบิ่งหมากมันครับนี่ คันมันเริ่มเป็นสีแดงๆสีชมพูก็แสดงว่ามันแก่แล้วครับอันนี้ก็แสดงว่าทันได้แก่นี่ครับเบิ่งดูครับ เต็มอยู่ครับพี่น้องนี่ ซึ่งเป็นดอกก็ยังมีครับเป็นดอกก็เหลืออยู่ครับนี่ นี่ครับ ดอกสีคือดอกบ่สมบูรณ์เลยครับก็คือมันบ่ใหญ่ครับนี่ครับครับ มันบ่ใหญ่แล้ว มันแย่งอาหารครับเราก็ต้องเอาออกครับ มันเป็นหลายบ่แม่นว่าสิเป็นสุดต้นเลยครับบ่แม่นเป็นส่วน ยังเสียครับมันเหลืองเลยครับนี่ครับ คือมันบ่โอเคแล้วครับมันบ่งามแล้วครับ ปล่อยไว้ให้มันเหลือแค่ต้นเดียวครับมันสิได้เป็นหมากสมบูรณ์ครับ นี่ครับไปเบิ่งกันนี่ครับนี่ ตามหัวกับปลูกยางนานะครับพี่น้องนี่ครับนี่ฝั่งนี้ ก็เป็นต้นยางนากันครับ ก็ มาลุ้นครับว่าเราจะได้กินเห็ดบ่ครับลองดูครับพี่น้อง ให้เบิ่งต้นยางนาครับ เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะ เห็ดระโงกนะครับ มันสิเกิดครับ ต้นยางนานี่ครับ นั่นแหละครับ เป็นหยังผมปลูก เพราะว่าผมคิดว่า <laughs> เฮาก็ต้องได้กินเห็ดครับ อีกจักหน่อยเฮาก็ต้องได้เห็ดกินครับ บ่ต้องไปหาเก็บไกลๆ ให้มันลำบากครับ บ่ต้องไปหาซื้อให้มันเปลืองเงินครับ คันมีโอกาสมีพื้นที่ครับ ปลูกไว้ครับ ปลูกป่าไว้ครับ ปลูกไว้ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ ช่วงหน้าฝนนี่ก็สิรกจักหน่อยครับ รกจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิร่มรื่นจักหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าได้น้ำฝนนะครับ ได้น้ำ ได้ความชื้นครับ ครับ สำหรับคลิปมื้อนี้นะครับเนาะ ก็สิมาให้เบิ่งเพียงแค่นี้ครับ คันมักครับ คันมัก คันมีข้อสอบถามครับ ว่าปลูกผักหวานจั่งใดครับ ว่าดูแลจั่งใด หรือว่านี่ครับ ปลูกกล้วยจั่งใดครับ ให้มันงามนี่ครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ เด้อ สอบถามมาได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้คันมักครับ คันมักก็อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้นะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ